ในร่วมได้นะครับ
นายธนบสิริปิยนาค ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี นำขบวนขันหมากพร้อมผู้บริหารนักท่องเที่ยว และเหล่ามาสคอตตัวแทนผองเพื่อนสัตว์ป่า นำโดยมาสคอตฮิปโปโปเตมัส เป็นญาติผู้ใหญ่ตัวแทนฝั่งเจ้าบ่าว น้องมังคุด แห่สู่ขอเจ้าสาวน้องพะโล้ฮิปโปโปเตมัสแคระเพื่อจัดพิธีแต่งงานฮิปโป โดยสินสอดเป็นผักผลไม้ของโปรดฮิปโป พร้อมจัดซุ้มกิจกรรมมอบของรางวัลให้กับนักท่องเที่ยวร่วมสนุก ณ ส่วนแสดงสัตว์ฮิปโปโปเตมัส ซึ่งได้จัดขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ที่ถือได้ว่าเป็นวันแห่งความรัก และวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นวันฮิปโปโปเตมัสโลก สำหรับฮิปโปโปเตมัสแคระน้องพะโล้และน้องมังคุด ได้เดินทางจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ถึงสวนสัตว์อุบลราชธานีเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2565 และเปิดส่วนแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 สวนสัตว์อุบลราชธานี ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง สถานะใกล้การสูญพันธุ์ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย จึงได้เคลื่อนย้ายฮิปโปโปเตมัสแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจำนวน 2 คู่ ได้แก่ฮิปโปโปเตมัสใหญ่ คุณหญิง และคุณถั่วแดง ฮิปโปโปเตมัสแคระน้องพะโล้และน้องมังคุด ส่งมอบมายังสวนสัตว์อุบลราชธานี เพื่อร่วมกันเพาะขยายพันธุ์ให้ได้จำนวนประชากรฮิปโปโปเตมัสมากขึ้น ตามภารกิจขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย นักท่องเที่ยวสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์สัตว์ป่า กับสวนสัตว์อุบลราชธานี ทางเลขบัญชี 313-088-5781 ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการร่วมอนุรักษ์สัตว์ป่า สวนสัตว์อุบลราชธานี สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี โทรศัพท์ 045-252-761 093-320-9369
ประเด็นการจัดงานวันนี้นะครับ เนื่องจากวันที่ 14 กุมภานะครับ เป็นวันวาเลนไทน์ นะครับ ทางสวนสัตว์นะครับก็ได้รับนะฮิปโปแคระ จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ และตอนนี้ก็ได้มีการเข้าคู่นะครับ ได้มีการ ตอนนี้เริ่มที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็คาดว่าอีกไม่นานเราคงจะ ได้ลูกน้อยของฮิปโปแคระนะครับ วันนี้เราก็เลยจัดพิธี สู่ขอแต่งงานนะครับ เพื่อ เป็นสักขีพยานว่าเขาได้เป็นคู่ครองกันแล้วนะครับ เนื่องในวันแห่งความรักของปีนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นของขวัญให้ชาว อุบลราชธานีนะในวันใกล้ๆนี้นะครับ ขอฝากกิจกรรมนะครับ วัน ฮิปโปโลกคือวันที่ 15 กุมภานะครับของทุกปีนะครับจะเป็นวันฮิปโปโลก เราก็เลยมาจัดงานเดียวกันได้ทั้งงาน วันวาเลนไทน์ด้วย แล้วก็วันฮิปโปโลกด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับ เชิญเข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ มาร่วมแสดงความยินดี กับคู่บ่าวสาวนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น สามีภรรยากันแล้วนะครับ ก็ ขอเชิญนะครับ ทางสวนสัตว์ก็มี กิจกรรมนะครับ อย่างเช่น มาเป็นคู่นะครับ เราก็จะลดค่าบัตรผ่านประตูให้นะครับ เป็นคู่นะครับลด 30% จากคู่ละ 200 บาทก็เหลือ 140 บาทนะครับ แล้วก็มีของขวัญของรางวัลแจกนะครับ ใน ตรงซุ้มกิจกรรมนี้นะครับ ก็ขอฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มา เที่ยว ชมสวนสัตว์อุบลราชธานี และอีก อย่างหนึ่งในเรื่องของการอุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับ ทางสวนสัตว์อุบลก็ขอฝากประชาชนที่สนใจจะร่วมทำบุญอุปถัมภ์สัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหารสัตว์ ค่ายารักษาโรค ค่าดูแลกิจกรรมเอลิเมนต์ต่างๆ ของสัตว์ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสัตว์อื่นๆที่อยู่ในสังกัดขององค์การสวนสัตว์หรือว่าสัตว์ป่านะครับ เราก็จะเอาเงินกองทุนนี้ไปช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับ